สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย เชิดอันเล็กกันเลยนี่คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนาทั้งสวยทั้งรวยคนที่ตามมาเอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉันก็จักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มาคิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พลัน ทั้งรวยเป็นได้ดังฝันทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริงจุมเรียบซัว from Cambodia วันนี้เจอกันอีกแล้วในเพจ Krudaengni เสกได้ดั่งใจนึกนะคะ กลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกินทักทายกันก่อนทักทายกันก่อนนะคะ ทักทายกันก่อนอีลูกอีหลานเหยสวัสดีเจ้าพี่น้องตังเหนือ สวัสดีค่ะคุณปูคุณปลาคุณมหาเศรษฐี ดีดีเข้ามามีแต่กัน สวยรักชัด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาลวันนี้แดงจะมาแบ่งปันนะคะในหัวข้อ3เทคนิคดึงดูดความโชคดีนะใครที่อยากโชคดีนะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า3เทคนิคนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้เพราะว่าแดงเอาไปใช้แล้วมันเห็นผลดีมากเลยนะคะโชคดีมากทั้งวัน ไม่กลัวกลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่งเดี๋ยวจบเพลงนี้เราเริ่มกันเลยนะกลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยรักชัด ใครบอกแม่บอกเองนะ สวัสดีค่ะไม่ได้ทักแต่ก็รักทุกคนนะคะ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยรักชัด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน จักรวาลสวยรักชัด alert alert ต้องเกิดดูดีดูดีกดภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งค่ะ ใครเห็นว่าโพสต์นี้ ใครเห็นว่าไลฟ์นี้ดีแบ่งปันได้นะคะยิ่งแบ่งปันยิ่งได้ ยิ่งให้เรายิ่งมี ถ้าฉันเชื่อใน กฎจักรวาล ชัด alert alert จุมเรียบซัว from Cambodia ฮันยองฮาเซโย from Korea ชินเจ้า and นี่ฮาว Hello everyone everybody นะคะสวัสดีทุกๆคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทักทายกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะชื่อณัฐนรีกุลอ่อนสำอางนะชื่อเล่นชื่อแดง อดีตก็เป็นพยาบาลวิชาชีพระดับชำนาญการนะทำงานมากว่า 16 ปี ผลลัพธ์ในชีวิตดีค่ะมั่นคงค่ะแต่มันไม่มั่งคั่งนะคะแดงพูด แบบพูดกี่ไลฟ์กี่ไลฟ์ก็เหมือนเดิมนะเราอยากมีความมั่งคั่งอยากมีอิสรภาพเราก็มาเจองานตอนนี้นะปัจจุบันนี้คือเจองานออนไลน์นะที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่งคั่งความสุขทั้ง6ด้านนะไม่ว่าจะอิสรภาพเรื่องของเวลานะการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพที่ดีนะแล้วก็การให้การแบ่งปันแดงมาเจองานบนโลกออนไลน์นะของแบรนด์ TSW ของครูสิตานะซึ่งมันสามารถตอบโจทย์ในชีวิตเราก็เลยออกมาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะคะเพราะว่า งานออนไลน์มันจะอยู่กับเราอีกเป็นร้อยๆปีนะเราไม่ต้องไป เขาเรียกเปิดหน้าร้านเราไม่ต้องไปสร้างโรงงานผลิตสินค้านะเรา ในยุคโควิดแบบนี้นะทุกคนก็ต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อมาตอบโจทย์ในชีวิตของตัวเราเองสำหรับใครที่ทำงานประจำนะเราก็สามารถที่จะ จัดเวลาได้นะ8ชั่วโมงทำงาน8ชั่วโมงพักผ่อน8ชั่วโมงเราก็สามารถเอาเวลาออกมาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำได้แต่สำคัญคือตัวเราต้องตัดสินใจก่อนนะที่จะมีรายได้เพิ่มเข้าอีกหนึ่งช่องทางนะเพราะว่าปัจจุบันเขาบอกว่าเราอ่ะจะทำงานอาชีพเดียวมันไม่ได้แล้วนะอันนี้สำหรับตัวแดงที่ตื่นรู้นะว่าเพราะบางอาชีพเห็นไหมคะว่า บางทีมั่นคงอยู่ดีๆนะคะ พอเกิดวิกฤตแบบนี้บางอาชีพก็หายไปนะโรงงานบางโรงงานถูกปิดนะ คนก็ตกงานมากขึ้น ส่วนตัวแดงนะแดงทำ เมื่อก่อนแดงทำงานประจำแต่พอแดงมาเจอเครือข่ายขายตรงแดงไปทำเพราะว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของอิสรภาพเรื่องของเวลาเรื่องของการงานการเงินนะคะสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะแต่พอมายุคโควิดแบบนี้ค่ะการทำงานในแบบออฟไลน์ มันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะก็เลยทำให้แดงตัดสินใจมาทำบนโลกออนไลน์เพราะ สิ่งหนึ่งนะที่เราตัดสินใจทำออนไลน์เพราะว่าหนึ่งมันเป็นออนไลน์เนี่ยมันจะอยู่กับเราอีกเป็นร้อยๆปีนะคะมันสามารถทำได้ทุกที่ทำที่ไหนก็ได้นะคุณจะไปทำงานไปท่องเที่ยวหรืออยู่กับพ่อกับแม่อยู่บ้านคุณสามารถทำออนไลน์ได้หมดนะขอแค่เรา เลือกนะตัดสินใจที่จะทำมันก่อนนะว่างานแล้วเชื่อว่างานออนไลน์เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้มันสามารถสร้างชีวิตใหม่สร้างความสุข ทั้ง6ด้านให้กับเราได้ไม่ว่าจะเรื่องของอิสรภาพเรื่องของเวลานะการงานที่แบบ ไปทำที่ไหนก็ได้นะเวลาไหนก็ได้นะคะแล้วก็การเงินที่มันสามารถไหลเข้ามาได้ทุกวันนะคะทุกวันทุกนาทีทุกวินาทีอยู่ที่เราเป็นคนกำหนดเองทั้งหมดนะส่วนในเรื่องของความรักเราก็สามารถมีเวลาอยู่กับคนที่เรารัก นะคะมีเวลาที่จะดูแลคนที่เรารักได้มากขึ้นสุขภาพนะ แดงทำออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพด้วยนะคะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกทั้งในเรื่องของสกินแคร์แล้วก็ในเรื่องของอาหารเสริมที่ดูแลจากข้างในดูแลเซลล์จากข้างในเราก็จะ หน้าเด็กลงนะคะใครบอกแม่บอกเองนะคะเพราะว่าสินค้ามัน work จริงเรากินใช้แล้วมันดีจริงนะคะทำให้เรามีหุ่น LS นะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหุ่นเหมือนสลีมัดตั้งนะคะสลีมัดตั้งภาษาเหนือนะภาษากลางแปลว่าหุ่นตรงเป๊ะนะไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลยนะพอเรามาเจออาหารเสริมของแบรนด์ TSW นะเรามากินกาแฟ SM สมส่วนมันก็ทำให้เราแบบมีหุ่นดีขึ้น LS ขึ้น นะคะเพราะว่า อย่าให้พูดเรื่องสินค้ายาวนะเพราะว่าอาชีพพยาบาลมันจะออกมาทันทีนะ อย่างกาแฟ SM สมส่วนนะมันจะมีส่วนของ น้ำตาลซูคราโลสนะซึ่งไม่ทำให้อ้วนนะแล้วก็ไม่เป็นเบาหวานด้วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารแทนความหวานนะแล้วก็ส่วนครีมเทียมเขาก็ใช้เป็นถั่วเหลืองนะที่เป็นครีมเทียมมันก็จะทำให้เราแบบมีโปรตีนในร่างกายด้วยแล้วก็ หน้าเด็กด้วยนะคะหุ่น firm แล้วมี muscle มีกล้ามเนื้อนะคะส่วนในเรื่องของ สารอาหารต่างๆก็จะมีทั้งคอลลาเจนต่างๆนะเป็นสารอาหารธรรมชาตินะที่กินแล้วมันก็เหมือนเรากินอาหารนะคะกินทุกวัน แต่ที่เนี่ยอาหารเสริมเนี่ยมันกินเหมือนอาหารแต่ว่ามันสกัดเอาแต่สิ่งที่ดีๆมาให้เรามันก็เลยช่วยฟื้นฟูได้เร็วแต่ไม่ใช่ว่ากินอาหารเสริมแล้วไม่กินอาหารหลักนะคะคุณก็ต้องกินอาหารโปรตีน5หมู่เหมือนเราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมมัธยมนะแต่ในโลกปัจจุบันเนี้ยเราไม่สามารถที่จะกินอาหารให้มันครบ5หมู่ได้นะคะเพราะว่าอาหารส่วนใหญ่มันจะเป็นอาหารพวกแปรรูปนะ การเขาเรียกว่าคุณค่าของสารอาหารมันก็จะลดลงมันก็จะทำให้เรา เขาเรียกว่าเซลล์ในร่างกายของเราอ่ะมันเสื่อมได้เร็วขึ้นสังเกตไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ คนอายุ20 25เนี่ยถ้าไม่ได้ดูแลตัวเองจากข้างในบางทีหน้าเหมือน50ก็มีนะคะแต่บางคนที่เขาดูแลตัวเองอย่างดีนะมาตั้งแต่อายุ18หรือว่าอายุ20ตอนนี้เขา70เขาก็ยังดูสดใสเคยเห็นไหมคะมีเยอะแยะมากมายนะตอนนี้เพราะฉะนั้นอาหารเสริม จึงเป็นส่วนจำเป็นสำหรับตัวแดงนะคะที่แดงศึกษาและเรียนรู้แล้วก็กินมานะอาหารเสริมมันจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะไปเสริมให้ร่างกายให้เซลล์ในร่างกายเราแข็งแรงนะเมื่อภายในเราเซลล์เราแข็งแรงมันก็จะส่งต่อภายนอกให้เราดูเข้มแข็งดูแข็งแรงมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นแบรนด์ TSW เขาเป็นสินค้าที่มันเป็นเทรนด์ค่ะ เป็นเทรนด์ของโลกอ่ะเป็นสินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับอาหารเสริมเกี่ยวกับของมงคลที่แบบ ทุกวันนี้คนก็จะเริ่มพอเกิดวิกฤต มากๆคนก็จะเริ่มหา เขาเรียกว่าหาสัญลักษณ์กำกับจิตตัวเองหาของมงคลมาช่วยเสริมจิตของเราให้เราเกิดความเชื่อมั่นให้เราเกิดพลังนะที่จะลุกขึ้นไป ทำงานลุกขึ้นมา สู้ถ้าสู้แล้วมันดูเหนื่อยนะลุกขึ้นมาบอกตัวเองอ่ะลุกขึ้นมามีพลังลุกขึ้นมามีเรี่ยวแรงที่จะออกไปทำงานนะเพราะฉะนั้นของมงคลมันก็จำเป็นแบรนด์ TSW เขาก็มีในเรื่องของกระเป๋าดักทรัพย์นะที่มีสัญลักษณ์กำกับจิตคือเกือกม้านำโชคเป็นสัญลักษณ์ที่เขาใช้ทั่วโลกเป็นสัญลักษณ์สากลฮะเพราะเกือกม้านำโชคเดี๋ยวแดงจะให้ดู นะคะ เนี่ยค่ะเป็นสัญลักษณ์เกือกม้านำโชคนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ทางยุโรปเขาเชื่อกันนะว่าสัญลักษณ์เกือกม้าเนี่ยมันจะนำโชคมันจะดึงดูดเงินดึงดูดทองเข้ามานะคะส่วน ก็จะมีสัญลักษณ์ infinity ความสุขนะเมื่อเรามีความสุข ความสุขคือประตูเปิดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะเมื่อเรามีความสุขเงินทองก็จะไหลเข้ามานะคะแล้วก็สัญลักษณ์ TSW T คือต้นไม้ S คือ sky แบบ world คือท้องฟ้า คือโลกนะคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เมื่อคุณมีความสุขนะคุณก็จะได้รับ เงินรับทอง ในโลกนี้มันเหลือเฟือค่ะขนาดอากาศเราหายใจร่วมกันอากาศยังไม่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเงินทองบนโลกใบนี้มันก็เยอะแยะมากมายเหลือเฟือนะคะแล้วก็มีซิปที่รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะมีข้างในเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกว่า ปีเสียนะที่จะดูดเงินดูดทองปีเสียปากอ้านะอ้าปากกว้างมากดูดเงินได้ถึง 400,000 บาทนะคะแล้วก็สำคัญคือไม่มีรูทวารไม่มีรูรั่วเพราะฉะนั้นเวลาเงินเข้าอ่ะมันก็จะดันเงินเข้าแล้วก็กันเงินออกอันนี้มันคือความเชื่อนะ ใครไม่เชื่อ ก็แล้วแต่นะคะมันอยู่ที่บุคคลมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครที่เขาเชื่อเขาเอาไปใช้แล้วเขาพูดดีพูดบวกพูดแต่สิ่งดีๆเขาก็ได้รับ กลับมานะมีคนถูกหวยจากกระเป๋าดักทรัพย์12 ล้านมาแล้วนะไม่เชื่อก็ไปดูใน รีวิวได้นะคะรีวิวเยอะแยะมากมายนะที่คนเขาหวยไม่ใช่งานนะไม่ได้แนะนำให้แบบ ซื้อหวยกันนะแต่ว่า อยากบอกว่า มันสามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีให้กับเราได้ถ้าเราคิดดีคิดบวกแล้วเรามีสัญลักษณ์กำกับจิตนะนอกจากนั้นแบรนด์ TSW เขาก็จะมีในเรื่องของน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะซึ่งหินมงคลมันก็เป็นในเรื่องของสากลอยู่แล้วนะที่จะช่วยดึงดูดทั้งหิน เขาเรียกว่าหิน ยูนาไคนะที่จะให้โชคลาภหินไหมทองนะที่จะเรียกเงินเรียกทองแล้วก็หินโรสครอสที่จะให้ความสุขนะแบรนด์ TSW ครูสิตาก็เอาหินมงคลเหล่านี้มาทำ sterilize ผสมน้ำหอมนะคะให้เราได้ใช้ให้เราเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตนอกจากว่าหอมแล้วยังมงคลกับตัวเองด้วยนะมีเทียนมงคลมั่งคั่งนะที่จะเรียกเงินเรียกทองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะก็ไม่ต้องใช้แต่ใครที่เชื่อนะหรือว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ลองอธิษฐานจิตดูนะว่าถ้ากระเป๋าดักทรัพย์น้ำหอมพลังงานหินมงคลเทียนมงคลมั่งคั่งจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงขอให้เราเสกเงินได้ 10,000 100,000แล้วแต่เราใน3วัน7วันนี้นะคะถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่ต้องมาบูชาแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรา ก็กลับมาบูชานะอันนี้คือส่วนของเรื่องของสินค้านะที่แดง เขาเรียกว่าเราอ่ะพอเรารู้แล้วว่าโลกออนไลน์มันจะทำให้เราอ่ะ เติบโตไปอีกเป็นร้อยๆปีเราก็ต้องมาดูว่าสินค้ามัน work ไหมสำหรับเรานะคะเราต้องใช้มันก่อนนะคะแล้วก็ที่นี่ก็ยังมีสินค้าในกลุ่มของ เขาเรียกดิจิตอลนวัตกรรมต่างๆแล้วก็สินค้าว้าวนะแล้วก็เพชรทองต่างๆนะ ใครที่สนใจเดี๋ยวก็มา inbox ถามมาได้นะคะอันนี้คือในส่วนของแค่เจ้าของแบรนด์กับสินค้านะส่วนในเรื่องของระบบนี้มันก็สุดยอดนะใครที่ทำออนไลน์ไม่เป็นใครที่ทำงานไม่เป็นนะที่นี่มีระบบมีคอร์สสอนนะมีคอร์ส เขาเรียกว่าสอนฟรีนะตั้งแต่มหากาพย์21 วันนะ สามารถ search ใน YouTube ได้นะ search ใน YouTube ได้ แล้วก็ฟังแล้วก็ทำตามวันละคลิปนะสิ่งที่แดงได้นะคะก็คือมันจะทำให้เราอะ รักตัวเองค่ะรักตัวเองรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งในสิ่งที่เรามี แล้วก็สำคัญคือมันทำให้เราอะค่ะมีพลังจากข้างในออกสู่ภายนอกนะทำตามวันละคลิป พอเราได้นะได้ความเชื่อมั่นจากตัวเราเองเห็นคุณค่าตัวเราเองเราก็อยากจะออกมาส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ให้กับผู้คนนะนั้นก็เลยอยากจะออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันให้กับผู้คนนะมีแคมป์คอร์สมีที่เราสามารถเรียนรู้ที่บ้านนะคะแล้วก็ออกมาลงมือทำได้เลย มีคอร์สเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ถ้าเกิดเรามีทีมงานขยายที่ต่างประเทศนะหรือต่างจังหวัดหรือทุกๆที่นะแค่เขาเปิดฟังแล้วลงมือทำตามคิดเหมือนทำเหมือนก็ได้ผลลัพธ์เหมือน คนสำเร็จนะคะแล้วที่นี่ก็ยังมี ทีมงานนะคะที่รุ่นพี่ ที่หลากหลายอาชีพนะ ทั้งสาวโรงงานทั้งด็อกเตอร์นะคะเจ้าของธุรกิจหรือแม้แต่ คนที่พนักงานทำงานประจำก็สามารถที่ประสบความสำเร็จได้ทั้งคนที่ทำพาร์ทไทม์แล้วก็ full-time นะคะก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะที่นี่มีระบบรองรับนะมีระบบในการเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะ ระบบที่จะ ให้ทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธีการให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะสามารถออกมา กล้าออกมาไลฟ์สดได้สามารถที่จะออกมาทำวิดีโอโพสต์ยังไงทำยังไงให้เราสำเร็จเหมือนคนสำเร็จนะเพราะครูสิตาประสบความสำเร็จแล้วนะจากผู้หญิงที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินแค่20บาทนะสามารถประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ใน1เดือนนะสามารถแตะหลักล้านได้3เดือน แตะ10ล้านแล้วก็7เดือนแตะ100ล้านทำไมแดงถึงเอาผลลัพธ์ มาบอกนะเพราะว่าเราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เราก็ต้องดูว่าทำแล้วมันได้อะไรนะคะถ้าทำแล้วเหมือนเราทำงานค่ะเราก็ต้องได้ผลตอบแทนนะผลตอบแทนก็คือเงินอาจจะไม่สำคัญที่สุดนะแต่ถ้าทำแล้วไม่ได้เงิน ก็อยากถามว่ามันจะมีใครหลายคนไหมที่ ยังทำอยู่ในอาชีพนั้นๆถ้าทำแล้วไม่ได้เงินนะคะเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่เงินก็คือสื่อกลางทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้เรา มีความสุขได้นะคะวันนี้นะก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน3เทคนิคดึงดูดความโชคดีนะอย่างแรกก็คือเริ่มที่ตัวเราค่ะภาษากายของเรานะ ถ้าเราอยากโชคดีเราต้องมีภาษากายคือมีความสุขอะค่ะ ถ้าเรามีความสุขความสุขมันคือประตู เปิด เขาเรียกว่าประตูเปิดความมั่งคั่งนะคะเรามีความสุข เราอยากมีความสุขที่ง่ายที่สุดภาษากายก็คือยิ้ม ไหนทุกคนลองยิ้มดูสิคะ ยิ้มกว้างๆไม่ใช่ยิ้มแสยะ ไม่ใช่นะยิ้มแบบมีความสุข นึกไม่ออกนะก็เหมือนเกิดมีเงิน มีคนโอนเงินเข้ามาให้คุณแบบฟรีๆอ่ะ10 ล้านอย่างเงี้ยคุณจะยิ้มแบบไหนคุณจะมีความสุขแบบไหนลองยิ้มดูค่ะภาษากายของเราความสุขค่ะมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าสมองเราจะโล่งนะคะเราจะสามารถดึงดูดความโชคดี ในวันนั้นๆได้นะยิ้มเนี่ยเป็นภาษากายที่ง่ายที่สุดนะคะยิ้มรับมีความสุข ยิ้มให้กับ ครอบครัวนะสำหรับคนที่ตื่นมาก็คือยิ้มให้กับลูกให้กับสามีให้กับพ่อแม่ยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกก็ได้นะ แล้วก็บอกตัวเองค่ะ มันสุดยอดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโยคือพูดอะไรก็ได้ค่ะให้ตัวเราอ่ะมีพลังแล้วก็มีความสุขนะมึงที่สุดยอดที่สุดยิ้มนะแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจกแล้วก็บอกตัวเองว่าแดงสุดยอดน่ารักที่สุดสุดยอดที่สุดเยี่ยมที่สุดบอกตัวเองวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดวันนี้จะเป็นวันที่โคตรที่โคตรของโคตรของโคตรโชคดีที่สุดของฉันคือใส่ภาษากายค่ะให้ตัวเราตื่นเต้นเขาเรียกว่าให้อนุเซลล์ในร่างกายมันตื่นเต้นนะเราก็จะดึงดูดความโชคดี ได้นะ สังเกตไหมคะว่าถ้าวันไหนที่เรา ตื่นมาอันนี้ก็ไม่ work อันนั้นก็ไม่ work หงุดหงิดหัวเสียตั้งแต่อยู่ในบ้านออกไปข้างนอกก็จะเจอรถติด ด่าอีกรถทำไมมัน ติดอะไรขนาดนี้ไปที่ทำงานก็สายอีกสังเกตไหมคะว่าวันไหนที่เราหงุดหงิดเราก็จะเจอแต่เรื่องร้ายๆนะคะแต่ถ้าวันไหนที่เราอารมณ์ดีเรามีความสุขเราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆทั้งวันนะคะอย่างที่สองก็คือ รู้จักขอบคุณนะคะเหมือนที่แดงบอกอะค่ะเราต้องขอบคุณ เราเรียนแดงเรียนมหากาพย์21 วันเนี่ยเราจะได้เยอะมากเราต้องรู้จักขอบคุณนะคะแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆคุณไปเจอเหรียญบาทนะคะ คุณก็ขอบคุณโอ้โหขอบคุณมากนะขอบคุณที่ทำให้ฉันได้ รับโชคแต่เช้าขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือที่มาหาฉันคือแบบ ขอบคุณเหมือนเราแบบได้เป็นหลักแสนหลักล้านค่ะเล่นใหญ่ค่ะขอบคุณในสิ่งที่เรามีเพราะพอเราโฟกัสขอบคุณอะไรบ่อยๆสิ่งนั้นมันจะขยายใหญ่นะคะอย่าคิดแค่ว่าแค่เหรียญบาทไม่มีคุณค่าเพราะถ้าเราไม่ให้คุณค่า เราก็จะขาดแคลนนะคะแต่ถ้าเราเห็นแค่เหรียญบาทเราเห็นว่ามันเป็นโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านมันก็จะทำให้เรามีความมั่งคั่งเหลือเฟือจากข้างในออกข้างนอกนะคะ แม่ก็พูดมาเยอะขอกินน้ำนิดนึง <coughs> แล้วก็อย่างที่3ก็คือ act as is นะสวมการเป็นเล่นใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะเจอเหรียญบาทโอ้โหโคตรโชคดีเลยวันนี้ พอจักรวาลส่งเงินแสนเงินล้านมาให้ฉันฉันนี่เป็นผู้หญิงที่โคตรของโคตรของโคตรโชคดีที่สุดใครบอกแม่บอกเองบอกตัวเองค่ะไม่ต้องไปบอกคนอื่นนะบอกตัวเองเล่นใหญ่เลยค่ะวันนี้คุณอยากเป็นคนที่สามีรักสามีหลงนะคะคุณก็เล่นใหญ่ไปเลยว่าโอ้โหฉันนี่เป็นผู้หญิงที่โคตรของโคตรโชคดีเลยฉันนี่หน้าตาดีหน้าตาเด็กน่ารักที่สุดเลยสามีฉันเนี่ยค่ะรักฉันหลงฉันอยากได้อะไรเขาก็ให้ฉันหมดพูดไปก่อนค่ะเล่นใหญ่ไปก่อนค่ะอันนี้แดงใช้ได้ผลดีมากเลยนะคะ สามีเนี่ยให้เงินใช้ทุกๆเดือนนะเวลาเขาให้เนี่ยเราก็จะขอบคุณนะคะขอบคุณมากแดงว่าพี่ให้แดงได้มากกว่านี้อีกแดงรักพี่แล้วก็ชื่นชมในตัวพี่มากพี่เก่งไม่ได้ตอแหลนะคะแต่ว่าพูดจากใจ เล่นใหญ่ค่ะพูดจากใจพูดจากใจในสิ่งที่เขาได้ให้เรานะ แล้วก็ อยากมีลูกที่ดีนะคะก็ต้องบอกลูกอะค่ะอันนี้แดงก็ใช้ได้ผลเยอะนะคะบอกลูกค่ะลูกแม่นี่สุดยอดที่สุดเลยลูกแม่เนี่ยเป็นอภิชาตบุตรแม่เนี่ยเชื่อมั่นในตัวลูกเพราะว่าลูกเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีดูสิบางวันก็ทำอาหารให้แม่กินมีลูกผู้ชายนะคะ วันนี้อยู่ดีๆลูกก็บอกว่าแม่เดี๋ยวตอนเที่ยงจะทำข้าวผัดให้แม่กินป๊าดนั่นไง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 สุดยอดฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วบอกตัวเองตอกย้ำแบบนี้ค่ะตอกย้ำความโชคดีของตัวเองแบบนี้เมื่อเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์เราตอกย้ำความโชคดีค่ะแล้วเราก็จะโชคดีทั้งวันนะคะลองเอา3ข้อนี้ไปใช้ดูนะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แดงพูดนะแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะวันนี้3เทคนิคที่จะดึงดูดความโชคดีแบบง่ายๆนะนั่นก็คือภาษากายยิ้มนะคะ ใครที่ทำงานอยู่หันไปหาเพื่อนแล้วยิ้มให้เพื่อนนะคะ ยิ้มแบบกว้างๆนะคะหรือว่าใครที่แบบ ทำอะไรอยู่นะยิ้มยิ้มยิ้มให้ตัวเองก็ได้นะคะแล้วก็ รู้จะขอบคุณค่ะซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีขอบคุณในสิ่งที่เรามีแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆขอบคุณจมูกของฉันที่ยังมีลมหายใจอยู่ขอบคุณสมองของฉันที่เป็นสมองเศรษฐีขอบคุณสมองของฉันที่ พร้อมเรียนรู้ลงมือทำขอบคุณสมองของฉันที่เป็นสมองเงินล้าน ขอบคุณตัวเราขอบคุณในสิ่งที่เรามีซาบซึ้งยิ่งเราขอบคุณยิ่งเราซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีมากเท่าไหร่มันจะขยายใหญ่ขึ้นฮะสิ่งที่ขยายง่ายที่สุดคือขยายใจใจข้างในของเรามันจะพองฟูค่ะเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีเหลือเฟือนะเราจะ ดึงดูดความโชคดีดึงดูด เงินดึงดูดทองได้มาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ เล่นใหญ่นะ act as is เราอยากเป็นแบบไหนเราอยาก เป็นคนที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จคุณก็เล่นใหญ่ไปคุณมองดูรุ่นพี่ใครที่เขาสำเร็จในหน้าที่การงานเราก็มองเขาแล้วเราก็ทำเหมือนเขา สวมการเป็นค่ะสวมการเป็นให้เป็นเหมือนเขาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้รับมันอันนี้ ไม่ต้องเชื่อนะในสิ่งที่แดงพูดแต่ว่าจงพิสูจน์ด้วยการเอาไปลงมือทำนะคะแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะในแต่ละวันขอให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดความโชคดีกับทุกๆคนนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว Love you.